พิมพ์อยากขอเสียงแตรรถทุกท่านนะคะส่งเข้าไปถึงข้างในให้ผบมันได้ยินค่ะสว สว สว ออกไป แรงอีกได้ไหมแรงอีกได้ไหม ฟังบ้างนะผบเหล่าทัพอะ ดังอีกได้ไหมคะ เอ้ามันไม่ออกมานะ ไม่ยอมรับเสียงของประชาชนเหรอคะไม่ยอมออกมาน่ะ ฝากถึงกองทัพบกนะคะฝากไปบอกเพื่อนของท่านด้วยนะกองทัพอากาศกองทัพเรือสปชนะ ปฏิบัติหน้าที่อย่างสุจริตเที่ยงธรรมนะคะ ถ้าไม่ยอมออกมานะ ฝากด้วยจดหมายจากประชาชนที่ประชาชนได้ยื่นให้กับท่านถึงหน้าประตูแล้วน่ะ ฝากเอามาอ่านด้วยนะคะ เขาไม่ยอมออกมาน่ะ
เงินเดือนเสือกรับแต่เวลาอย่างนี้เสือกไม่ออกมา
อ่าด้านหน้ากองทัพบกนะครับ
มุดอยู่ในท่อไหนผบหลอดครับ
ด้านหน้าประตูกองทัพบกนะครับ ก็มี
อย่ามัวแต่กินไก่อยู่ในน้ำออกมาเจอพี่น้องประชาชนหน่อย
สารพัดนะครับ เท่าที่เห็นนี่นะครับ
พี่น้อง นี่เป็นกองทัพบกหรือกองทัพสัตว์เลื้อยคลาน
นี่ครับมีป้ายมาเป็นชุดเลยครับ
ถ้าไม่ออกมาพบประชาชนก็ไม่ต้องเป็นคน หมามันยังมาเฝ้าบ้านเลย
บอกด้วยไม่ต้องแดกภาษีประชาชนเงินเดือนประชาชนด้วย
สวต้องลาออกจากตำแหน่งวันนี้ ท่านเขียนใบลาออกไม่เป็นประชาชนเขียนมาให้ ประชาชนถือใบลาออกให้ท่านมาอยู่ข้างหน้ากองทัพบกแล้วหาวิธีเอาใบลาออกไปให้มันดู ปาเข้าไปเลย
เนี่ยที่ภา
เอานะครับ เมื่อมันไม่ออกก็ให้มันมุดหัวอยู่ในนั้นต่อไปก็เพราะมันกลัวพวกเราเอาส่งเสียงมาให้มันได้ยินหน่อย เมื่อ เมื่อผบ.ผู้มีอำนาจทางกองทัพ เขาเป็นคนขี้ขลาด เป็นเต่าหดหัว ก็ไม่ต้องไปให้ราคาเสียเวลากับมันอีกต่อไปแล้วพี่น้องเอ้ย เราจะมุ่งหน้าไปที่กองทัพเรือต่อ แล้วดูซิว่าจะเหมือนกองทัพบกไหมเอ้าขอเสียงบีบแตรดังๆหน่อย พี่น้องครับ ในระหว่างที่เราเคลื่อน อ่าเยี่ยมมากอ่าเดี๋ยวขอเสียงพี่น้องเบาเสียงแตรก่อนนะครับ พี่น้องครับ ในระหว่างที่เราขยับขบวน รถที่จะนำขบวนนะครับให้ดูธงดำอ่าธงดำคันไหนครับธงดำ ธงดำจะเป็นตัวชู นำทางของพวกเราไปให้ตามรถมอเตอร์ไซค์ที่มีธงดำอยู่ข้างหน้า สรุปยังไงครับ สรุปกองทัพจะส่งตัวแทนออกมารับใช่ไหมครับขอเสียงตบมือกับกองทัพหน่อยเร็ว นานไหมครับนานไหม เราจะรอกองทัพกี่นาทีครับ ทีมงานติดต่อหน่อยครับ
พี่บอยไม่นานไม่นาน
ไม่นานนะครับ
ไม่นานบ้านกูห้านาที
พี่น้องครับ ขอ ให้ระหว่างเส้นทางที่เราไป ให้ความร่วมมือกับพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาอำนวยความสะดวกเส้นทางให้กับเรานะครับขอเสียงตบมือให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกเขตทุกสนนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ไม่ต้องไปกระทบกระทั่งกันนะครับ เมื่อวันนี้ทางพี่ๆเขาก็ทำหน้าที่นะครับอำนวยเส้นทางให้กับเราตามที่เรา